คุณพัทยาครับกามราคะเข้ามากวนตอนนั่งสมาธิ ต้องแก้อย่างไรครับเพราะเมื่อก่อนปฏิบัติอานาปามาจิตสงบดีครับ
อ๋อโอ้ยการราคะเนี่ยเนาะ ต้องสู้กันอย่าไปหลบ นะ อย่าไปหลบอย่าไปแก้ หลวงตาเนี่ยเป็นคนราคะจริตหนักมาก นะ หนักมากกามราคะเนี่ยหลวงตาว่าไม่เป็นรองใครเลยในโลกา นะ หลวงตาเนี่ยตอนบวชใหม่ๆเนี่ย ร้องไห้แทบทุกวัน ซัดกันเนี่ยถึงพริกถึงขิงเลยแหละนะ จนบางทีเนี่ยนะ จนจะสลบสลายไปนะเพราะไอ้ราคะเนี่ยนะ สู้กันนะก็ใช้อานาปานสติเนี่ยอย่าเข้าไปแก้มันดูลมเลยทิ้งมันเลยนะฮะ นะ หลวงตาดับได้ด้วยอานาปานสติ และดับได้เด็ดขาดด้วย